ของคุณแม่ลูกสามกันมากดีกว่า
ค่ะ
คุณชมพู่อารยาค่ะ กับฉายาที่ชาวเน็ตมอบให้แบบสดๆร้อนๆเลยนะฉายาซุปตาปิดทองหลังพระ
อืม ว้าว
ว้าวฉายานี้มาได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะประเด็นนี้มาจากมีชาวเน็ตท่านหนึ่งไปเล่าเรื่องราวนี้ผ่านทาง
ค่ะ อืม
TikTok บอกว่าแม่ชมเนี่ยนะมาทำบุญที่วัดป่าที่เธอเนี่ยไปเป็นประจำโดยการถวายเพลพระจำนวน100รูปเป็นเวลา1เดือน
ค่ะ
แล้วก็ยังมักจะพาลูกๆเนี่ยมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ด้วยค่ะพร้อมกับชื่นชมว่าเนี่ยเข้าใจแล้วว่าทำไมชีวิตของแม่ชมนะถึงเพียบพร้อมขนาดนี้เพราะว่าชอบปิดทองหลังพระนั่นแหละเพราะชอบทำบุญแบบนี้ต่อเนื่องมาถึง2ปีแล้วคุณผู้ชมซึ่งหลังจากทราบเรื่องนี้ค่ะเธอก็ไม่เห็นแม่ชมโพสต์เป่าประกาศอะไรเลยนะ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
จึงขอเล่าเรื่องนี้เพราะว่าอยากจะชื่นชมแม่ชมจริงๆเมื่อวานนี้ค่ะแม่ชมพู่อารยาของเรานะมาร่วมงานอีเวนต์เปิดตัวช็อปแบรนด์ดังก็ถือโอกาสถามถึงเรื่องนี้ซะเลยแม่แม่แม่รู้ตัวยังชาวเน็ตเขาตั้งฉายาอวยยศอวยชัยแม่เรื่องใหญ่เลยนะทำบุญปิดทองหลังพระซึ่งแม่ชมค่ะก็ตอบแบบติดตลกนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยร่วมทำบุญมาเยอะมากคุณผู้ชมณตอนนี้ค่ะเป็นธุรกิจของวัยกลางคน
ค่ะ
<laughs> วัยกลางคนก็คือชอบทำบุญนะเนาะ
อ๋
ไม่แน่ใจว่าชาวเน็ตที่เห็นอยู่เนี่ยนะที่รายเนี้ยเขาพูดถึงเคสไหนเพราะแม่ลืมไปแล้ว
อ ค่ะเออ คือทำบุญเยอะอะนะคะ
จริงๆคุณผู้ชมพร้อมกับชวนทุกคนเนี่ยร่วมอนุโมทนาบุญแบบนี้ย้อนหลังด้วยค่ะ
อืม
เราอาจจะลืม <laughs> เรา
ลืมยังไง
ก็ เนาะก็วิกฤตวัยกลางคนเนาะบางทีเราทำอะไรเราก็ลืมนะไม่แน่ใจว่าพูดถึงเคสไหนอะค่ะแต่ว่าก็ นั่นแหละค่ะตามนั้นระบุชื่อเนี่ยคือยังไงก็คือถ้าทำกฐินทำผ้าป่าอะไรเงี้ยเราก็ระบุชื่อใช่ไหมคะบางทีก็ใส่ชื่อเราใส่ชื่อคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางที ทำทานลักษณะอื่นหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยก็ มันต้องบอกยังไงอะถูกไหม
ไม่แต่อย่าง คนมาชื่นชมพี่ชมว่า
อ๋อค่ะ
นี่แหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะก็อนุโมทนาด้วยกันแล้วกันค่ะเอาบุญมาฝากค่ะ บุญมาฝากแบบ past tense ย้อนหลัง
สาธุด้วยค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญค่ะโอ้ยซองพระป่าซองกฐินฉันเฉียงคือชื่อชัดเลยแหละนะ
อืม
ส่วนเรื่องที่เป็นเรื่องที่หลายคนแอบลุ้นตามเมื่อหมอช้างเนี่ยหมอดูชื่อดัง
เออ
ทำนายดวงแม่ชมกลางรายการว่าอุ้ยเธอมีเกณฑ์ขยายครอบครัว
อา
ได้ยินคำทำนายแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะคิดเหมือนกันนะ
มีน้องเพิ่มไหมนะเออ
นั่นนะสิขยายครอบครัวเอาก็หนีไม่พ้นมีลูกเพิ่มนะสิซึ่งหลายคนค่ะพุ่งไปที่เรื่องเบบีเอ๊ะหรือว่าจะมี number four จ๊ะโอ้โหประเด็นนี้เปิดมาปุ๊บแม่ชมรีบสวนแบบทันทีพักก่อนแม่อยากให้เธอพักก่อนเพราะว่าพับแผนเรื่องเบบีไปแล้วนะคะแล้วก็ยอมรับว่าเรื่องที่โดนทักอาจจะเป็นจริงแต่ว่าขยายเรื่องอะไรไปฟังค่ะ
ค่ะ เออ อืม เราจะมีดวงขยายครอบครัวเพิ่ม
อ๋อจริงเหรอ
แล้วแม่ตอบกลับมาแบบว่าไม่
อ๋อพักค่ะ พักค่ะ ไม่ขยายแล้ว
มันตันแล้วใช่ไหมมันเต็มที่แล้วใช่ไหม
มันไม่ไหวแล้ว
มันเต็มมือแล้ว
อาจจะหมายถึงขยายแบบอื่นหรือเปล่า แบบว่าขยับขยายที่ทางอะไรตีความเอง
อ๋อเหรอ
อาจจะแบบ ซื้อบ้านใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าว่าขยายอะไรอย่างนี้ก็มี plan ค่ะมี plan ค่ะ ว่า
ก็คือ
แต่คือถ้าคนโฟกัสเรื่อง baby
ก็คือพักเลย
อ๋อไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเราก็อยู่ตึกกันมานานแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ คือชมก็อยู่ตึกมาตั้งแต่สาวๆแล้วก็จนมาใช้ชีวิตคู่จนมีลูกอะไรเงี้ยก็ยังอยู่บนตึกก็มี plan ว่าจะลงดินค่ะใช่ ก็มี plan ว่าจะลงดิน
เหมือนเป็นต้นไม้
เอ็นดูนะคะ
เออนะก็รอดูบ้านใหม่แม่ชมกันแล้วกันเนาะ
อ่ะคุณ